Always lost about something. Who knows if I can find a track that could lead me back to those days when we were happy. We said we would never give up. I feel so lost and confused. Tell me why we have to hit the ground when it's easier to fly. Higher, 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 higher. Why, why do we have to fall back down? Hold my hand and I'll take you higher, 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 higher. I'll take you higher. I never meant to hurt you like I did. Now I need you to forgive.
นาทีถึงคะ
จ๋า
อีกกี่นาทีถึง
ห้านาที อุณหภูมิตอนแรกยี่สิบเก้าแล้วพอขึ้นสูงก็ลดลงลดลงจนตอนนี้เหลือยี่สิบองศาแล้วเนี่ย แล้วมันก็เย็นจริงๆเนี่ยพอมือไปปะทะลมตรงนี้รู้สึกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไอ้พญาเสือโคร่งมันก็จะเริ่ม ออกเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วแฮปปี้ยังไม่รู้สึกถึงลมเย็น
ตัวมาแล้ว ตาดา
I don't wanna go to
แฮปปี้
สวยมากเลย
อะไรนะ
ซูมไปดูดอกใกล้ๆสวยมาก
จริง
อันนี้เราอยู่กลาง
อะไรนะคะ
อันนี้เราอยู่กลางถนนนะ
ใช่แต่ว่าเป็นขารถวิ่งมาทางนี้
แอบหอมแฮปปี้เลยแฮปปี้ค่ะแฮปปี้ดูกล้องหนูหน่อยเลย
แฮปปี้หนาวไหม สิบแปดองศา โอ้โหบอมเข้าห้องน้ำเหมือนอะไรรู้วะนิกเหมือนเอาน้ำเย็นมาล้างมือล้างอะไรหมดเลยอะ
เหรอ
ใช่มันเย็นมากเลยค่ะ ไงแฮปปี้ แซบ
I don't believe a word you say. This kind of love is never, ever lasting.
These things just never goes my way. My Foolish heart is never resting.
คะ
คุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ
<laughs>
เช็คให้อย่างดีโต๊ะนี่สะอาดเลย แล้วถ้า
พนักงานที่ดอยอ่างขางนี่หล่อจังเลยค่ะ
ครับเป็นเป็นขอทิปด้วยนะครับขอทิปด้วย
วิวสวยมาก
วิวสันเลย
วิวสวย
อือหือเตรียมพร้อมสุดๆชอบมาก
ชอบชอบไหมคะ อือหือ
แล้วข้างล่างนี้ก็คือแฮปปี้แฮปปี้มองกล้องหน่อย โอ้โหตรงนี้เราอยู่ สวยเลย สวยสุดๆตรงนี้ก็ดอกบานสะพรั่งเลย
อันนี้มีพี่ทาคนเดียวเลยนะคะ
แฮปปี้
ไม่ได้นะคะแก้วเขาแบบ
จะหลับสบายมากเลยเนี่ย
ตั้งใจกับพี่ทามากเลยนะ
ฮะหนู
เออนี่จะอยู่ในหลายกลุ่มนะ
หนูก็หลับสบายเลยเหรอคะ
แก้วแบบว่า
เอเจดัมบิ
มากนะอะไรอย่างเงี้ย
มันนั่งฟังมีเหรอคะ
คือเห็นพี่ตั้งใจอะก็อยากให้ได้เป้าเหมือนกัน มาแล้วมาแล้ว
เข็นขึ้นทางนู้นได้
ฮะ
เข็นขึ้นทางนู้นได้ด้วย
โอเคครับ เรากำลังจะพา แฮปปี้ ไป ดู ซากุระใกล้ๆ
โอ้โหโอ้โหแฮปปี้
ว้าว
โอ้โหนี่มันก็สวยนี่ตรงนี้เนี่ยนิกมีต้นสีชมพูเห็นไหม เอออากาศเย็นมากยี่สิบกว่าองศาเท่านั้น
ตอนนี้เหรอ
เออยี่สิบสอง
เหรอ
ใช่เย็นเลย
ใครหนาวใครหนาว
เฮ้ยทำไมแฮปปี้ไม่เห็นหนาวเลยอะ
พี่หนาวไหมคะ
ไม่เลยอะดูไม่หนาวเลย
พี่คะ
ไม่แสบ
โอ้
เย็นมากเลยครับ
ท้าลมฝนเอ้ยท้าลมหนาว
หนาวจริงโอ้ยแล้วดูเด็กเนี่ยนี่เขาไม่หนาวกันเลยนะ
เออจริง
I'll be whatever you want me to be. You know I'm on your side. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, ooh, closer than before. And no one knows. Ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, closer than before.
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ดอยอ่างขาง
Closer than before.
ที่นี่เลย
Hiding all my feelings, broken from the start.
ตุ้งตุ้ง
Wish you never leave me. Am I going too far?
ขอเดาว่า วิวสัน
But I want you close,
เท่เหมือนกันนะเนี่ย
mm, closer than before. But I want you close, ooh, ooh, closer than before. And no one knows,
ลมพัดขึ้นมาสูงมาก
ooh, that I want you close.
นั้นเห็นถนนเลยอะ
I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I
เขาเขียนว่า แปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร from กรุงเทพเหรอ เอ้ย ไปกรุงเทพเหรอ เออ เก๋ๆเก๋ๆประมาณนี้ ศูนย์กิโลถึงอ่างขางนะจ๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราถึงแล้ว มีคนแอบมอง อุ้ย คุณกลางไวมากเลยค่ะ มืออาชีพสุดๆ ปรบมือให้แดดดี้หรือยัง เฮ้ยจ๊ะเอ๋ งงอะไรคะ
ทำไมถึงพามาทำอะไรที่นี่
เหรอคะ
ใช่ไหม มันไม่รู้เรื่องเลย มันมาตามเขาไปเรื่อยเนี่ย มานี่มานี่มานี่จะไปไหนล่ะ นี่อย่าไปเปิดตัวเลยลูกอยู่ตรงนี้แหละ
ไฮ
สูงมากหนาวด้วย
ฮะ
สูงมากและหนาวด้วย
ด้วยใช่ไหม จุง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 
อะไรมันจะรักกันนักกันหนา
อืม
สบายคนนี้สบาย
อืม
ว่ายังไงมามองนี้ดิ จะมันไม่ดื้อเลย จะมันรู้เรื่องมากเลย
อันนี้ที่นอนใครอันนี้ที่นอนแฮปปี้เหรอคะ
แฮปปี้ก็มากางเต็นท์เหรอ
แฮปปี้กางเต็นท์เหรอคะ
ว่ายังไง คนเนี้ย คนเนี้ยว่ายังไง ใส่เพิร์ดเหรอฮาวอากาศมันก็เย็นมากเลยนะ <laughs> หนาวไหมคะ แฮปปี้เขาไม่หนาวเหรอนี่
พี่สั่นอ่อนๆนะคุณ
ฮะ
แฮปปี้สั่นอ่อนๆนะ
เพราะหนาวเหรอ
แต่ สภาพ อันนี้เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที อากาศหนาวเย็นยะเยือก หนูละหนาวมากสั่นเลยกัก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 
สั่นสุดๆเลยค่ะ
เดินพันห่มไปเลยใช่ไหมคะ
เย็น
ฮะ
เย็นเลยอุยและเปียกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมคะ พร้อมไหมคะ
ฮะ
ไม่พร้อมแม้กระทั่งชุดแทบน้อย
ไม่พร้อมแม้กระทั่งชุด แฮปปี้นะสั่นหนาวเลย
หนาวเลยพี่ดูวิวนี่เนาะพี่ดูวิว
ใช่ เต็นท์เราก็กางกันไม่ค่อยเซียนด้วย ขาดของอื้อ
ค่ะคือ
นี่แล้วดิ่งกับเนี้ยยังเย็นน่ะนิกน้ำค้างขึ้นน่ะ
หนาวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คือหญ้าเย็นหญ้าเปียกอ่ะแฉะ
ใช่ไหม
เออ
วิวนู่นวิวสัน
วิวภูเขาสุดๆนี่นี่ยอดเขาอยู่เนี่ยนิกเนี่ยข้างหลัง เย็นมากเลย
เฮ้ยหนาว
<laughs> หนาวตัวสั่นน่ะเคยไม่เคยเห็นนะพี่ตัวสั่นเลย รอบนี้ หลักสิบกว่าองศาพี่สั่นแหละ
สั่นอะไรคะสั่นสู้
เนี่ยสั่นอยู่ที่ตัวบอมเนี่ย
สั่นสู้ใช่ไหมคะ Morning Happy สบายเลยเหรอคะ เรามาดูวิวกันดีกว่า เมื่อคืนฝนตกค่ะ ใครหาพระอาทิตย์เจอ ช่วยบอกด้วยนะคะ ใครหาพระอาทิตย์เจอบอกแฮปปี้ด้วยนะคะ ชาดา ตอนนี้เจ็ดโมง สามนาที ท่าอะไรคะ ถ้าโดนเกาพุงเหรอคะ อ่ะไปไปไป
หอมดีแต่อย่าเพิ่งกินตอนนี้นะลิ้นพอง
<laughs> มีมันเผาด้วยนะ
โอ้เย็นมากเลย
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไร
อย่าเสียงดัง
อ่า
เขาบอกว่าเอาปาท่องโก๋ไหมครับปาท่องโก๋ยืนนาน บอกเลยบอกงั้นไม่เอาครับไม่อยากยืนนานถ้ายืนแป๊บเดียวเอา <laughs> ไม่ใช่
สรุปได้อะไรมา
มันคือปาท่องโก๋ยืนนานไม่ใช่ยืนนานเออ
เออ
มันม่วงอร่อยมาก
เหรอ
มันส้มเนี่ยมันส้ม
ขอชิมอันหนึ่งได้ไหม
อืมอร่อยนี่กินง่ายนะ
ครับ น่ากินเนาะ
ปาท่องโก๋ยืนนาน ได้ที่เดียวที่ดอยอ่างขาง
ฮะตรงนี้คือร้านที่เราพักกัน เฮลิคอปเตอร์ก็จอดลงได้นะคะพี่บอม
บอกว่ารอบหน้าจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาจอด
<laughs> ของเด็กเล่นใช่ปะ
เฮลิคอปเตอร์บังคับ
คอปเตอร์บังคับใช่ปะ ดีเลยเนาะ วิวสาร ไหน <laughs>
ไม่ได้แล้วเขียวแล้ว
อามี่
แฮปปี้มา นั่งอันนี้แล้ว
Morning อือหือ
ทางนี้ลูก
ที่ใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ นะครับมาทางนี้
อันนั้นเป็นรถบ้าน
ยี่สิบต้นต้น
โอ้ อ๋อดูดูดู คนนั้น อืม โอ้โห รอพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ ดูท่า ดูท่าคนนั้น ขอขอนั่งแป๊บ ค่ะ ขอนั่งนั่งนะ
มันหนาวมากใช่ไหม ถ้าไม่หนาวก็จะไม่นอนท่านี้เลยใช่ไหม ห่มไว้หนาเตอะเลย โอ้โห ไม่ไหวหนาวจัด
ยายายายเอามีอุ้มไหมมีอุ้มนะ เอายังมา โอ้โห สวยจังเลย อ้อนเชียวเหรอคะ
I gotta get away from here. I gotta get it through my head that even though I lost, I'll find something better. I'm running all around this town. This feeling has me stepping down. But I don't wanna have to wait too much longer. 'Cause every time I try, yeah, every time I dream, there's always this big part of me wanna believe in what I see. If you can make me smile, if only for a while. There's always this big part of me wanna believe in what I see. Believe in you and me.
แต่พี่ก็งงใช่ไหม อันนี้มันขนมหนูใช่ไหม หนูก็แบ่งให้พี่เขาได้ไหม <laughs> หน้าหนูนี่มันสุดๆเลยเนี่ยปีเนี่ย อื้อหือฟัดฟัดเกิน เกิน ให้พี่มองอะไรเนี่ยดูสิ แดดแรงอยู่ แต่ว่าอากาศเย็นดีนะ
อะไรนะคะ
คือเนี่ยเมื่อกี้มองมองก็กำลังฉีกอันนี้ออกให้ลักกี้ใช่ไหมแล้วมันก็เหลือค้างไว้ที่มือแฮปปี้แบบเอามาคาบจากมือแฮปปี้แบบนี่มันของหนูนะ
โอ้โห ต้องแบ่งน้องแบ่งพี่ด้วย
เอาลักกี้กินของเดิมไม่หมดเลย
แบ่งพี่ด้วย
พี่ก็เอาเหมือนกันใช่ไหม วันนี้มันจะกินเยอะเกินเปล่า
<laughs> อะไรนะ
วิธีทำการทำให้หมาเป็นพวกคือให้ขนมเขา แล้วพอเวลาเขากินหมดคุณดูตรงนี้เนี่ยขาวไปหมดเลยนะรอยเล็บเขาเนี่ยเขาจะมาข่วนตรงเนี้ย
<laughs> อ้าว หนูว่าแหละ
หนูแหละลักกี้
ลักกี้ชอบอะไรลักกี้ชอบเปิดประตูใช่ไหม ก๊อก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 อะไรใช่ไหม
เออไปเปิดประตูปะ ไปเปิดประตูกัน
วายหลอกหนูไม่ได้หรอก
เอ๊ะตาเขามองหนูเนี่ย ตามองข้างบนหรือเปล่า เนี่ย อ๋อกระรอก
นะ
เห็นกระรอกข้างบนค่ะ
ไหนอะคะ
อืมกระโดด
<laughs> อ้อนอยู่ ขอหนูหน่อย
ใช่ พี่ดีว่าหนูต้องเสียสละก่อนนะ
อ่า กระรอกอยู่บนนน Morning ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่
พีโน่ลาเต้ค่ะ
พีโน่ลาเต้ที่เพชรบูรณ์
เออ
ไม่ได้มานานมากเลยเนาะ
นานหลายปีแล้วค่ะ
ใช่
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
บอกว่าเมื่อกี้นี้ทำได้ไง
แล้วก็ทำหน้าไง คุณขาดน้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย
หิวข้าวเลย
โหแต่วิวข้างหลังคุณสวยมากอะ
นะ
วิวข้างหลังคุณสวยมากเลยอะ
อ่ะแน่นอนนิกไป
สวยเหมือนคุณเลย
นิก นิกอะบอกว่านิกอะไปตรงนู้นใช่ปะ
เออ
แล้วแบบวิวสวยมาก
แล้วคุณไปคนเดียวหรือแฮปปี้กับแฮปปี้ได้ปะ
ใช่ ฮะไม่ไม่ไม่ค่ะ ไปคนเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวนะมันปิว
If only you I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
โอ้ใช่เลยเนี่ยวิวนี้แหละ ลองขึ้นไปตรงนี้เป็นห้องน้ำเปล่าถ้าใช่ก็ใช่
Die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better.
ที่ไหนคะ เนี่ย แฮปปี้
ไล่ ปันนาครับ
Nobody loves me better.
ที่นี่
อะไรนะคะ
ที่นี่ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับการ คือถ้ามาวันธรรมดาได้ที่นี่คือ the best คือดีที่สุด
<laughs>
เพราะว่า
เอาแฮปปี้ค่ะให้ดีอุ้มนิดนึงค่ะ
อยู่นี่มัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อยู่สูงริมและมีดาดฟ้าให้ด้วยนะ
ล้อ
ใช่แล้วก็ราคาดี แต่ว่าข้อจำกัดก็คือที่บอกว่าต้องมาวันธรรมดา เพราะว่าทางวิ่งมาค่ะ มันเป็นเลนเดียว
โอเค
สวนไม่ได้เลย คิดไม่ออกเลยว่าถ้าสวนกันจะทำยังไง
โอ้ยน่ารักอ่ะ ไหนไปดูข้างในกันได้ไหม
ไม่มีคนตื่นเต้น
โอเค นี่คือจุดที่ อ้าจะดา จุดที่นิกแบบว่า เฮ้ยยอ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 
สวยเนาะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
เฮ้ยยออุ้มเลยอุ้มเลยนะอุ้มเลยนะอุ้มเลยนะ
แล้วโดนเลยเด็กคนนั้นนะ
ให้ดีถ่ายรูปให้ดีกว่าให้ดีถ่ายรูปให้ดีกว่า
โอเค ไปมีดาดฟ้าเราไปดูดาดฟ้ากัน
ยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่พร้อมเลยวันนี้
โอเค
คนนี้ตื่นเต้นสุดแล้ว
โอเค อ่ะอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น ไปดาดฟ้า นี่นะครับดาดฟ้านี่ก็
ว้าวว้าวว้า ว
มีข้อห้ามนิดหน่อย
อุ้ย
ห้ามเด็กขึ้น ห้ามกินเหล้า
อ้าวครับพี่ เด็กขึ้นไม่ได้นะคะ
อืม
เกาะแน่นๆเลยนะคะเนี่ย
ห้ามอายุต่ำกว่าสิบห้าแฮปปี้ต้องรอกี่ปีวะเนี่ย นานเลยโอ้จะสวยที่สุดอะนี้ เนาะ โอ้ปล่อยแฮปปี้เดินได้เลยตรงเนี้ย เอาเต็นท์มากางข้างบนก็ได้เนี่ย ถ้าแบบอยากกางเต็นท์อ่ะเนี่ยก็เอาเต็นท์เนี่ยมาวางตรงเนี้ย แจ่มว้าวเลย อือหือ สวยตรงนี้
ไม่สวยจริง
สวยตรงนี้สวย
ตอนนั้นมีอ่างน้ำด้วยคุณเห็นปะ
ไหน
นะคะแฮปปี้เดินอะไรแฮปปี้แฮปปี้หอแบบ
สวยมากครับ ถ้าเรามองไปทางนู้นเราก็จะเห็นต้นสีชมพูเป็นหย่อมๆนะ
อ่า
อุ้ยตรงนั้นเยอะมากนิก
จริงค่ะ
ตรงนู้นน่ะ อากาศดี ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบกว่า
อืม
ตอนเย็นจะลงไปต่ำสุด สิบสี่ ครับ
อืม อลังการมากเลยค่ะ
คุณดูดีบ้าน ดี
แรง
ไม่จริงเขาดูตัว
สูงเลย
มันมันมันใช้ได้นะคนเนี้ย
ฟ้ายะ
มันตื่นเฉพาะเวลาถึงที่หมายนะ มันตื่นจุ๊บมันดียังนะเขาเขาไม่ชอบเขาไม่จุ๊บจุ๊บมันดีเลย เห็นนะไม่ยอม มันจะโดนเลยนะมันจะโดนฟัดเลยนะหืมหืม แฮปปี้ตอนแรกก็อยากพาแฮปปี้มาหาที่นี่สุดท้ายก็ได้มาจริงๆ
อยากอยู่ในเฟรมด้วยอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบดูหน้าก็รู้เลยว่าไม่ชอบ
<laughs> เกินไปไหม
มึงดูดูเลย นึกดิเออ ให้ปล่อยแล้ว
ให้ ให้ให้วิวข้างหลังไปอันนู้นดีกว่าไหม
อืมสวยมาก ดูดิ เย็นเลยดีนะมาช่วงนี้เย็นมาก
Morning เช้าแล้ว โอ้โห นี่เรานอนบนสูงกว่าภูเขาอีกอะเขามีไข่กระทะ อันนี้มาวางไว้ให้ด้วย มีสองอันเลยว้าวอืมพีคมาก คืออันนี้หม้อใหญ่มาก ดูสิ ตอนนี้คือเวลา อ่า เจ็ด เท่าไหร่นะคะพี่บอมเมื่อกี้ที่หนูบอก
หกสี่สิบแปดหกห้าสิบบอส
หกโมง หกโมงสี่สิบแปดเหรอตอนเนี้ย
อืม
นี่แต่นิกเซอร์ไพรส์มากดูเขาให้ มีอาหารเช้าด้วย
อืมพระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลยนะ นี่ น้ำค้างหยดใส่
ไหน
จาก
เหรอ
สังเกตเนี่ย น้ำค้างมันลง
วิวสวยมากเลยนะคะ
สวยจริงๆครับ
แดดมาแล้วค่ะ
ฮะ
แดดมาแล้วปิดไหนปิดหน่อย